เพื่อนๆคิดว่ายังไง หน้าตาอย่างเงี้ยแคสติ้งได้ไหม คือมันมีเรื่องอย่างนี้ ทุกคน เมื่อ2 วันก่อน หญิง มาบอกแม่ว่า บอกว่าอะไรนะคะจำได้ไหม
อยากลองเป็นนางแบบค่ะ
หนูอยากลองเป็นนางแบบ แต่เป็นที่เมืองไทย พูดตรงๆนะว่า แม่คิดว่าน้องกระบัวพูดเล่น เพราะว่าเห็นแม่แบบว่าแซวๆบ่อยว่าเออไปเป็นคนดังไปเป็นดาราสิลูกอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ เขามาบอกอีก มาย้ำอีกที น้องบัวอยากจะไปแคสติ้ง ที่กรุงเทพ ตอนไปเมืองไทยรอบหน้า เพื่อนๆคิดว่ายังไง หน้าตาอย่างเงี้ยแคสติ้งได้ไหม น้องบัวคิดว่าหนูทำได้ไหมล่ะลูก
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
ถ้าหนูอยากทำแม่จ๋าก็ไม่รู้ <laughs> แม่ก็ไม่รู้ว่า
ต้องให้น้องอุดมาไปเมืองไทยด้วย
ให้น้าอุ๊ดเป็นไปเมืองไทยด้วย น้องบัว เรามาถามคำถามไว้เลยดีกว่า น้องเป็นได้ไหมคะ น้องเป็นได้ไหม ตอนแรกแม่ก็จริงจังมากเลยนะ ตอนที่ลูกเด็กๆ โอ้อยากให้ลูกเป็นดารา อยากให้ลูกเป็นนางแบบ เพราะตัวเองเก็บกดไง ตัวเองเป็นคนไม่สวยก็เลย <laughs> อยากให้ลูกเป็น แต่พอทีเนี้ยเขามาพูดบอกว่า เออเขาอยากเป็นจริงๆ เขาอยากลองดู แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบหรือเปล่า แต่เขาอยากจะลองดู เพราะอย่างที่เห็นก็คือน้องกระบัวเขา ชอบเต้นเนาะเขาเต้นเก่ง น้องกระบัวเขาเต้นเก่ง แล้วแม่ก็ว่าหน้าตาเขาก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่อะไร แล้วก็น้องเขาก็พูดไทยได้นิดหน่อย
ไทยเยอะ
เป็นได้ไหมไม่รู้นะ โอเค